Wurkkos WK30 Wurkkos WK30 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย budget อีกตัวหนึ่งที่สั่งมาสำหรับราคาจำหน่ายเนี่ยผมไม่รู้เพราะผมสั่งจากต่างประเทศกับไฟฉายหลายตัวนะครับจำไม่ได้นะครับ แต่เอาชื่อรุ่นนะครับ ชื่อยี่ห้อ Wurkkos นะครับ W U R K K O S Wurkkos นะครับ ไปหาเลยข้อมูล ชื่อรุ่น WK30 นะครับ WK30 กล่องมาแบบนี้นะครับ เปิดมาข้างในก็จะมี USB นะครับ เป็น micro USB recharge นะครับ สายชาร์จ แล้วก็มีสายข้อมือ O-ring สำรองมา 2 นะครับ two spare O-rings and one lanyard นะครับ ประมาณนี้ ตัวไฟฉายอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ก็เป็นไฟฉาย compact flashlight นะครับ ตัวหนึ่ง ส่วนคู่มือไม่มีนะครับ ไม่รู้ความสว่างสูงสุดเท่าไหร่ มีไหมวะ มีแหละ แต่ว่าหาไม่เจอ เอ๊ะ หรือว่าหาเจอ เออช่างมันเถอะนะ โอเคนะครับ ส่วนของโครงสร้างผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยสีดำนะครับ ไปแบบเร็วๆเลย กระจกนะครับ ตรงนี้ที่ลองเคาะดูเป็นแก้วนะครับ เป็น temper glass แต่ไม่ได้เคลือบ anti reflect coat นะ เพราะมันอยู่ใกล้กับ optic มากข้างใน แล้วก็จะเป็น LED แบบ 3 LED นะครับ อยู่ใน multi sectional reflector แบบ smooth นะครับ ซึ่ง 1 จะเป็น CRI version นะครับ แสง CRI อีกอันนึงน่าจะเป็น UV นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็ green นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น red นะครับ ซึ่ง red ก็จะอยู่ setup ไม่ค่อยตรงกลางเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่ได้มาซีเรียสนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนของสวิตช์อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ มี mark มีต่างๆ มี heat sink หรือว่าร่องระบายความร้อนนะครับอยู่ แล้วก็ตัวสวิตช์เองจะอยู่ในหลุมนะครับ ใน notch แบบนี้นะครับ ในติ่งห้อยแบบนี้ล้อมรอบด้วย bezel สีฟ้า แล้วก็สวิตช์เองก็น่าจะเป็นสวิตช์ที่มี indicator บอกนะครับ เวลาใช้งาน ด้านหลังก็เป็น USB นะครับ ปิดอยู่ด้วยจุกยาง เราใช้วิธีเปิดขึ้นมาอย่างนี้เพื่อชาร์จนะครับ ปิดก็ดันปิดเข้าไปให้สุดนะครับ ผมเองไม่ค่อยชอบไฟฉายที่เป็นลักษณะอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ลองซื้อมารีวิวให้ดูนะครับ ด้านล่างก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ WK30 แล้วก็ชื่อยี่ห้อ Wurkkos นะครับ ไม่รู้ยี่ห้อของประเทศจีนหรืออะไรนะครับ แล้วก็ท้ายเองก็เป็นทำแบบนี้ขึ้นมานะ ให้วาง tail stand ได้นะครับ anti rolling ไม่ได้เลยนะครับทำไม่ได้เลย ส่วนตัวก็จะเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ หัวถอดได้ ท้ายถอดได้นะครับ ท้ายก็เป็นเกลียว square O-ring มีนะครับ หัวก็เป็นเกลียว square O-ring มีเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนเป็น contact spring นะครับ กลับเข้าไปอย่างนี้ ด้านในเขาให้เป็นปลอกนะครับพลาสติกซึ่งออกแบบมาให้ใช้กับแบตเตอรี่ 18650 นะครับ ซึ่งไม่ได้แถมมาให้นะครับ ไม่มี ก็ใส่เข้าไปไม่ให้แบตเตอรี่มันโยกนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ในท่อนี้ได้ดีขึ้น แต่ผมคิดว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยน่าจะใช้งานกับแบตเตอรี่ 26650 ได้นะครับ ซึ่งก็จริงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 26650 ที่ไม่ค่อยยาวและปลอกไม่หนามากเนี่ยได้นะครับ ใส่ของ S-Beam เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็เป็น Spring Load โดยก็หมุนนะครับ ใครชอบ runtime นานๆ ก็ใช้ 26650 ไปเลย ใครชอบเบาๆนะ compact หรือว่ามีแบตอยู่แล้วก็ใช้ 18650 นะครับ กับปลอกที่เขาให้มาได้นะครับ ให้มันพอดีนะครับแล้วหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ การใช้งานก็มาดูกันเลยนะครับ การคลิกนะครับไม่ส่งผลอะไรกับ ตัว UI นะครับ ก็คือเป็นการเปิดปิดด้วยการคลิกนะครับ tap หนึ่งครั้งเป็นการเปิดไฟแสง CRI นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะคือ hotspot โตและกว้างมาก แสงก็จะเป็นแสงที่มี spill หนากลืนกับ spot นะครับ แสงติดเหลืองชัดเจนนะครับ เป็นแสง CRI ซึ่งมีระดับทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ 4 ระดับ แล้วก็ไฟมี memory ด้วย ถ้าเราเปิดระดับไหนอยู่ เรากดสวิตช์ค้างเพื่อปิดก็จะปิดไปที่ระดับนั้นนะครับ การเข้าโหมดพิเศษอื่นๆนะครับ ขณะที่เราใช้งานไฟก็จะติดขึ้นมาเป็นสวิตช์ที่สีเขียวนะครับ ให้เราเห็นว่าสวิตช์อยู่ตรงนี้ชั่วคราวแล้วไฟก็จะดับลงไปนะครับ tap แต่ละครั้งเป็นการเพิ่มความสว่างนะครับ ส่วนการ double click นะครับ นะจะเป็นการเข้า strobe นะครับ เร็วสลับช้า แล้ว tap อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการไป SOS ซึ่งทั้ง strobe และ SOS ไม่มี Memory นะครับ แล้ว tap อีกครั้งก็จะเป็นการปิด เปลี่ยนไปที่ beacon นะครับกระพริบแบบแสงวาบเป็นแสงแฟลชนะครับ แล้ว tap อีกครั้งก็จะไปที่ strobe เหมือนเดิม ถ้าจะปิดก็แค่กดค้างเท่านั้นเองนะครับ ส่วนโหมดแสงไฟอื่นนะครับ ก็คือเป็นโหมดสีแดงและโหมด UV นะครับ หรือว่าเป็นสีเขียวไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูเนาะ กด double click from off นะครับ คลิกคลิกนะครับ จะเป็นการเปิด red light นะครับ tap อีกครั้งก็จะเป็นการเพิ่มความสว่าง red light นะครับ แล้ว tap อีกครั้งก็จะสว่างขึ้นระดับที่ 3 อีก ซึ่งแสงสีแดงเนี่ยจะเป็นแสงค่อนข้างที่จะพุ่งประมาณหนึ่งแล้วค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่เป็น red light low นะครับ แสงระดับ low ก็ พอใช้งานแล้วแหละ ผมว่าน่าจะสัก 20-30 ลูเมนเนี่ยน่าจะมีนะครับ แล้วก็ tap อีกแสงแดงก็จะแรงขึ้นก็แรงขึ้นเยอะนะครับ น่าจะประมาณ 100-200 ลูเมนเลย แล้วก็ระดับสูงสุดนะครับ 200-300 ลูเมนมีแน่นอนนะครับ แรงมากนะครับแสงสีแดง tap อีกก็จะวนกลับมาที่ red low อีก แต่ถ้าเรา double click นะครับ ก็จะเป็น red light blink นะครับ เป็นการกระพริบ วาบอย่างเงี้ยนะครับ tap อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น red กับ white สลับกันนะครับ dancing นะครับ เป็น signal แล้วก็ tap อีกครั้งก็จะมาที่ red light blink อีกนะครับ การออกก็คือการกดค้างเพื่อปิดไฟนะครับ หรือว่าใดๆก็ตาม คราวนี้กด ฟังก์ชันอีกอันหนึ่งคือกด triple click นะครับ 3 คลิก from off นะครับ 1 2 3 ไฟแสง UV จะติดขึ้นมาให้ใช้งานนะครับ ซึ่ง UV เองไม่มีระดับความสว่าง เยอะนักนะครับ มันมีแค่ low กับ high แค่นั้นนะครับ มี low กับ high ไม่มี strobe นะครับ double click ที่ไอ้นี่ก็ไม่มี มันจะกลับไปที่แสง White light นะครับทันทีนะครับ สมมุติผมลองปิดนะครับที่ระดับ low แล้วลอง 1 2 3 นะครับกดผิดนะครับ ไปกลายเป็น 1 2 เฉยเลยนะครับเอาใหม่นะครับ 1 2 3 UV ติดขึ้นมานะครับ แล้วผมกด double click ดูนะครับไฟก็จะไปที่ white light คือสามารถสลับจาก UV ไป white light นะครับที่เรา memory ไว้ด้วยการ double click นะครับได้ แต่ว่าการที่จะใช้งาน white light เนี่ยเป็นการ tap เพื่อเปิดนะครับ กดคลิกแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการวนโหมดความสว่างนะครับ แล้วกด double click from on นะครับก็จะเป็นการเข้า strobe แล้ว tap แต่ละครั้งก็จะเป็นการเลื่อน strobe ไปในโหมด strobe tactical โหมด SOS แล้วก็โหมด beacon blink นะครับ การกดแช่ในทุกๆ แสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น UV white light แล้วก็ red จะเป็นการปิดนะครับ การ double click จะเข้าโหมด strobe พิเศษ แล้วการ tap แต่ละครั้งจะเป็นการเลื่อนโหมด strobe ส่วนการเข้าโหมด red light นะครับ double click from off นะครับ จะเป็นการเข้า red light นะครับ ส่วนการเข้า UV light นะครับ triple click from off นะครับ 1 2 3 ก็จะไป UV light ซึ่ง UV ก็จะมีระดับความสว่าง 2 ระดับคือ low และ high นะครับ ไม่มี strobe นะครับ แสง UV นะครับ ลองดู นี่คือ UV นะครับ จะเห็นได้ว่า UV ระดับ low เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนระดับ high ก็จะแรงขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของฝุ่นหรือว่าชอล์กบนนี้เยอะนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นแสงใช้งานระยะใกล้นะครับ ไม่ใช่ไฟฉายใช้งานระยะไกลแต่อย่างใด การ tap ธรรมดาเป็นการเปิดแสงธรรมดาที่ Memory ล่าสุด นี่ก็คือ Wurkkos นะครับ WK30 ซึ่งเป็นไฟฉายทั้งแสง CRI ซึ่งผมชอบ Red Light ผมก็ชอบ UV ผมก็ชอบนะครับ Perfect มากนะครับ ราคาจำไม่ได้นะครับ ใช้ 26650 ได้ด้วย แล้วก็ 18650 ก็ได้นะครับ นี่เป็น budget ตัวหนึ่งที่เป็น Compact Searchlight ที่ผมมองว่าเออ ก็ดีนะ มี 3 แสงให้เลือกนะครับ แถมแสงสีแดงนี่คือโคตรแรงนะครับ แรงมากๆนะ ผมว่าก็ดีอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.